มื้อนี้ฉันก็สิพาพวกเธอกลับมาร้านอาหารร้านเก่าที่ฉันเคยพาพวกเธอมาแล้วรอบนึง แต่ว่ารอบนั้นฉันพาพวกเธอมาตอนกลางวันแล้วมันก็สิเป็นช่วงที่ฉันมาเช็คเมนูซื่อๆแม่นบ่แต่มื้อนี้เฮาสิมากินอาหารกันเลย แล้วตอนนี้เวลาที่ฉันมามันก็คือเวลาประมาณหกโมงนิดๆฉันสิพาพวกเธอมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินจากวิวที่สวยที่สุดของร้าน Dragon View เบิ่งเบิ่งนั่นพวกเธอเห็นเคียอีหยังบ่นั่นมันก็คือเคียบักกะทกรสหรือว่าเสาวรสของเรานั่นเอง ดกคักดกแน่เธอเอ้ยยอดมีแต่แต่ยอดอวบๆใหญ่ๆงามๆเป็นเต่าไปลวกกินกับป่นคักคักฉลาน้ำลายแตก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าร้านเหมือนเดิมกับตอนที่เรามารอบนั้นแหละ มื้อนี้ฉันก็สิพาพวกเธอมากินข้าวจากที่ว่ารอบว่างหันเฮาแค่มาเช็คเมนูแม่นบ่แต่ที่จริงฉันก็มากินไปแล้วละรอบนึงกับหมู่นั่นน่ะแต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นตอนกลางวันคือกันฉันก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอมาอีกเพราะว่าบรรยากาศมันก็เป็นบรรยากาศเก่าๆแม่นบ่ล่ะแต่วันนี้ที่เรามาคือเรามากินตอนพระอาทิตย์ตกดิน ฉันก็เลยมาทำวิดีโอโชว์ให้พวกเธอดูนี่แหละคิดเบิ่งเอาโลดว่าฉันฮักว่าฉันคิดนำพวกเธอส่ำใดที่ฉันถ่ายบรรยากาศวิวช่วงนั้นช่วงนี้มาให้พวกเธอเบิ่งจังเสียฉันอยากแชร์ให้พวกเธอเห็นนำฉัน ตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาภายในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พนักงานพนักงานก็ต้อนรับขับสู่เฮาดีคือเก่านั่นล่ะสวัสดอกสวัสดีตั้งแต่เห็นเฮาย่างมาพุ่นละเขาก็สิบอกให้เฮาไปเลือกที่นั่งเอาเองเลยอยากได้มุมใดวิวใดเขาก็ให้เฮาไปเลือกเอาเอง เต็มที่ตามสบายไปเลยค่ะฉันก็เลยเลือกมานั่งโซนเก่านี่ละที่จริงก็อยากไปนั่งโซนไกลๆกว่านี้อยู่แต่ว่าคนเขานั่งแล้วฉันก็เลยบ่ได้ไปนั่งก็เลยได้มานั่งโซนเก่า บรรยากาศก็สวยสวยโรแมนติกโรแมนติกพวกเธอเบิ่งที่หลายเดี๋ยวฉันสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อให้ฉันไปนั่งโต๊ะก่อน ลูกค้าก็ถือว่าหลายระดับหนึ่งอยู่ได้มื้อนี้ฉันก็เห็นนั่งมุมนั่นแน่แกนี่แน่สองสามคนหรือเป็นกลุ่มก็มีแต่ย้อนมันใกล้ช่วงที่พระอาทิตย์สิตกดินนี่ล่ะแล้วร้านอาหารร้านนี้เขาก็มีจุดเด่นเรื่องวิวตอนพระอาทิตย์ตกดินคนก็เลยมักมาช่วงนี้หลาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มของพวกเราเองใช่ไหมล่ะ เบิงเบิงเธอนี่เบิงเบิงวิวยามมื้อแลงตอนพระอาทิตย์สิตกดินเธอเบิงแต่ว่ากล้องฉันมันบ่โฟกัสแหมที่จริงดวงพระอาทิตย์ดวงนั้นสวยแฮงเธอเห็นบ่นั่นน่ะขอให้ทุกคนมองซอดต้นไม้ไปนะ แล้วทุกคนจะเห็นดวงตะเวนกำลังสิตกดิน นี่ก็คือบรรยากาศของร้านในช่วงตอนแลงๆตอนพระอาทิตย์สิตกดินเนาะซึ่งร้านนี้เขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากเรือประมงในทะเลเขาวางสี่ละอุปกรณ์ตกแต่งร้านบ่ว่าสิเป็นตาคอกตาข่ายโต๊ะเก้าอี้หรือว่าแม้กระทั่งไม้แป้นที่เฮาย่างอยู่นี่ เขาว่าดัดแปลงมาจากเรือประมงเก่าที่เขาบ่ได้ใช้งานที่มันฮ้างที่มันจอดไว้แล้ว เพราะว่าเจ้าของร้านน่ะเพิ่นเป็นลูกของชาวประมงมาก่อนเพิ่นก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อและนี่ก็คืออาหารที่เฮาสิกินในค่ำคืนนี้ฉันสิบอกว่าฉันลืมถ่ายตอนที่มันมาเสิร์ฟใหม่ๆก็พากันหิวเนาะแต่เขาเอากับข้าวมาวางลงก็สวดซาสวดซาตักไผตักมันกินทนตัวสิบอกว่ารสชาติอาหารก็ถือว่าใช้ได้เลยจ้าพร้อมกับวิวหลักล้าน และตอนนี้พวกฉันก็กินข้าวกินปลาอิ่มหนำสำราญแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับโรงแรมนะพวกเธอ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะเด้อ จั่งใดฉันก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ฉันแหน่เด้อ ถึงแม้ว่าเพจของฉันมันสิไร้สาระบ่มีประโยชน์อิหยังก็ซ่าง แต่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฉันแหน่เด้อ แล้วฉันก็สิพยายามเฮ็ดคลิปไร้สาระมาสู่พวกเธอเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ฉันก็ไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า